เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ดสิบเก้า เทคโนโลยีณตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เอ็ม เอส วัน ยานอวกาศสุดล้ำสมัยจากโลกอนาคต มีอาชญากรสุดอันตรายมากกว่า ห้าร้อย คน ถูกขังและจำศีลไว้ในนั้น เมื่อเอมิลี่ ลูกสาวของประธานาธิบดีขึ้นไปสอบสวนอะไรสักอย่าง ได้เกิดเหตุการณ์โจรกรรม เหล่านักโทษที่ถูกแช่แข็งอยู่ได้ตื่นขึ้นและยึดยานลำนี้เอาไว้ได้ ด้วยเวลาและหนทางที่เหลืออยู่ไม่มาก อดีตเจ้าหน้าที่ฝีมือดีบ้าระห่ำ สโนว์จึงถูกส่งตัวขึ้นไปบนยาน ภารกิจของเขาคือช่วยเอมิลี่ออกมาให้ได้ เป็นไงครับ แค่เรื่องย่อก็มันแล้ว เรามาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วมาฟังผมสปอยไปพร้อมกันเลยครับ Lockout เป็นภาพยนตร์ที่ฉายในปี สองพันสิบสอง เหตุการณ์เริ่มขึ้นในวอชิงตันดีซี ปี สองพันเจ็ดสิบเก้า มีชายคนหนึ่งถูกมัดไว้บนเก้าอี้ห้องสอบสวน เขาชื่อสโนว์ อดีต CIA ฝีมือดี เขาเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาและที่สำคัญนะ เขายังติดนิสัยพูดจากวนตีนคนอื่นไปซะทั่วสกอต หัวหน้าหน่วยสืบราชการลับที่กำลังสอบสวนอะไรสักอย่างจากสโนว์อยู่ เขาได้ถามกับสโนว์ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นกันแน่ ด้วยความกวนของไอ้เจ้าสโนว์เนี่ย เขาเลยตอบกลับไปว่า เออฉันก็กำลังเล่นจ้ำจี้แบบผาดโผนกับเมียแกอยู่นะ พอพูดจบเขาก็โดนผู้คุมจัดไปให้หนึ่งตุบ สกอตมันก็เริ่มยั่วหน่อยๆแล้วนะ ก็เลยถามไปว่า เออแกคิดว่าแกฮามากไหมสโนว์ ไอ้สกอตเนี่ยมันก็ยังพูดไม่ทันจบประโยคดีเลยนะ สโนว์มันก็พูดแทรกขึ้นมาว่า เออเขาถึงเรียกว่าตลกเจ็บตัวไงแล้ว ไม่ทันขาดคำเขาก็โดนผู้คุมจัดให้อีกหนึ่งตุบ ไอ้เจ้าสกอตเนี่ยมันก็สุดจะทนแล้วนะ ได้ถามเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่าแกไม่ชอบขี้หน้าฉันสินะ พระเอกของเรามันก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มันได้ตอบกลับไปว่าอย่าหลงตัวเองสกอต ทุกๆคนรักฉันนะ เมียแกก็คนนึง แล้วก็โดนจัดให้ไปอีกหนึ่งตุบ มากลับเข้าโหมดจริงจัง สกอตได้ถามซ้ำอีกครั้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นกันแน่ ภาพได้ flashback ย้อนกลับไปในวันนั้น สโนว์กำลังต่อสู้กับใครสักคนอยู่ ขณะที่กำลังบู๊กันอยู่นั้นได้มีสายเรียกเข้าจากเมส เพื่อนรักของเขา แต่ดูเหมือนสโนว์ยังไม่ว่างรับสักเท่าไหร่ ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่ยกใหญ่ จนสโนว์ฉวยโอกาสหยิบปืนขึ้นมายิงชายคนนั้นและรีบรับสายเมสทันที เสียงจากปลายสายนั้นบอกกับสโนว์ว่าเราต้องรีบหนีแล้วเราถูกหักหลัง พวกมันตามล่านายอยู่ตัดกลับมาที่ปัจจุบันสกอตได้ถามกับสโนว์ว่าชายลึกลับที่โทรมาเนี่ยคือใครกัน สโนว์ที่พยายามปกปิดความลับเขาได้ตอบกลับไปว่าอ๋อเขาชื่อฟักยูชอบกินฟัก แล้วเขาก็โดนอีกตุบหนึ่ง จนภาพตัดกลับมาเล่าเรื่องอดีตต่อ เราจะได้เจอกับแฟรงค์อดีต CIA เพื่อนของสโนว์ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่พื้นห้อง ก่อนที่เขาจะตายเขาได้บอกกับสโนว์ว่าอย่าให้พวกนั้นได้ไปนะ และเขาได้มองไปที่กระเป๋า แฟรงค์ได้ดึงไฟแช็กที่คล้องคอเขาอยู่ ยื่นให้กับสโนว์ในวาระสุดท้ายและเขาก็เสียชีวิตไป ทันใดนั้นเองก็ได้มีฮอมาตามไล่ล่าสโนว์ เขาได้รีบหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ฮอก็ยังตามเขาไม่เลิก เขาตัดสินใจกระโดดไปที่อีกตึกและหวังว่าจะทะลุกระจกเข้าไปในห้องได้ แต่ดูเหมือนกระจกนั้นจะหนาเกินไป มันทำให้เขาร่วงลงมาในซอยเล็กๆ พร้อมกับกระเป๋าที่เกือบจะทับหัวเขาแล้ว ในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีเขาได้ขโมยมอไซค์แว้นหนีเฮลิคอปเตอร์จนมาถึงสถานีรถไฟที่เมสนัดเขาไว้ สโนว์ได้รีบวิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดิน ขณะที่กำลังถูกไล่ล่าเขาได้ตัดสินใจโยนกระเป๋าใบนั้นเข้าไปในขบวนรถไฟ เพราะเห็นว่าเมสเพื่อนของเขานั้นรออยู่ในขบวนแล้ว และสโนว์ก็ถูกสกอตจับตัวไว้ได้ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันสกอตได้บอกกับสโนว์ว่าเราน่ะกำลังสอดส่องผู้พันแฟรงค์อยู่ เขาน่ะขายความลับเกี่ยวกับโปรแกรมอวกาศ สโนว์ไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เพราะเขารู้ว่าแฟรงค์เนี่ยพยายามปกป้องมัน และอีกอย่างอ่ะ ฉันจะไปฆ่าเขาทำไมกัน ฉันเป็นเพื่อนเขานะ สกอตได้เปิดคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานเหตุการณ์ในวันนั้นให้เขาดู มันทำให้สโนว์รู้ทันทีเลยว่าเขาเนี่ยถูกจัดฉากซะแล้ว ทั้งคู่เถียงกันอยู่สักพักได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาคือแฮร์รี่ CIA ที่มีหน้าที่เข้ามาเกลี้ยกล่อมสโนว์แต่ด้วยท่าทีและคำพูดของทั้งคู่ เราจึงรู้ทันทีเลยว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน เขาได้พยายามขอร้องสโนว์ว่านายน่ะบอกความจริงมาเถอะ เราอยากช่วยนายออกไปจากที่นี่ สโนว์เขาก็เชื่อใจแฮร์รี่นะ เพราะทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน สโนว์สัญญาว่าจะบอกความจริง แต่ต้องช่วยไปเอากระเป๋าที่โยนเข้าไปในรถไฟซะก่อน ภาพได้ตัดไปที่เมส เขาได้เดินลงจากรถไฟพร้อมกับกระเป๋าที่สโนว์อยากได้ และนำมันไปซ่อนไว้ในล็อกเกอร์ของสถานีรถไฟ และดูเหมือนว่าเขาจะลนลานมากๆ จนลืมบัตรที่ใช้เปิดล็อกเกอร์เสียบคาไว้ มีตำรวจที่ผ่านมาเขาเห็นเข้า จึงพยายามตะโกนเรียกเมส เมสทำเป็นไม่ได้ยินเสียงเรียกของตำรวจเดินเหม่อลอยไปชนคนอื่น จนปืนที่เขาพกมาด้วยนั้นหล่นลงกับพื้น และดันลั่นไปโดนตำรวจคนนั้น พอสถานการณ์มันเริ่มวุ่นวายเขาจึงรีบวิ่งหนี แต่มีตำรวจอีกคนหนึ่งชักปืนขึ้นมายิงเมสซะก่อน ตัดภาพกลับมาที่แฮร์รี่ เขาได้ถามกับสโนว์ว่าและเพื่อนคนนั้นของนายน่ะมีชื่อว่าอะไร สโนว์เนี่ยเขารู้ทันว่าสกอตกำลังแอบมองเขาอยู่จากอีกห้อง เขาไม่ได้บอกชื่อของชายคนนั้นไปโดยตรง เขาได้สื่อสารกับแฮร์รี่จากข้อความบนโต๊ะ พอไอ้เจ้าแฮร์รี่เห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็เลยพยายามเล่นตามน้ำสโนว์เพื่อที่จะตบตาสกอต แล้วมันก็เนียนมากซะด้วย หลังจากที่แฮร์รี่เดินออกมาเขาได้สั่งการให้ตามหาผู้ชายคนที่ชื่อเมสทันที สกอตได้เดินทางมาหาท่านประธานาธิบดีที่กำลังตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ เขาได้รายงานกับประธานาธิบดีว่าไอ้เจ้าสโนว์เนี่ยมันอ้างว่าถูกจัดฉาก แต่สกอตก็ย้ำกับเขาว่า ผมเนี่ยเห็นเขายิงแฟรงก์กับตาเลยนะ เราจะเอายังไงกับเขาดี ประธานาธิบดีเหมือนจะไม่สนใจและปล่อยให้เขาจัดการกันเอง ขณะที่ถึงคิวของลูกสาวของเขาตรวจสุขภาพ เลขาเขาได้พูดขึ้นมาว่า ลูกของท่านได้เปลี่ยนตารางงานนิดหน่อยนะ เธอได้ออกไปตรวจสอบงานด้านสิทธิมนุษยชน ที่เรือนจำ เอ็ม เอส วัน ตัดภาพมาที่ยานที่กำลังจะเดินทางไป เอ็ม เอส วัน เธอมีชื่อว่าเอมิลี่ บอดี้การ์ดที่มาด้วยฮอค เอมิลี่เธอไม่เห็นด้วยกับโครงการ เอ็ม เอส วัน เธอมองว่าที่นี่เนี่ยทำเกินไป การแช่แข็งนักโทษไว้เนี่ยมันทำให้สมองของพวกเขาเสียหายด้วยนะ เมื่อเดินทางมาถึงผู้คุมได้พาเอมิลี่ไปดูห้องขังที่แช่แข็งพวกนักโทษไว้ พร้อมกับเตรียมโชว์พิเศษไว้สำหรับให้เอมิลี่ได้พูดคุยกับนักโทษคนนั้นโดยตรง แต่ห้องที่ไว้สำหรับใช้พูดคุยเนี่ยเขากำชับแล้วว่าห้องนี้เนี่ยต้องไม่มีอาวุธเข้าไปนะ ก่อนที่เอมิลี่และฮอกจะเข้าไปฮอกจึงต้องฝากปืนไว้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำแต่เขาแอบเหลือไว้กระบอกหนึ่งเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ ตัวละครคนนี้มีชื่อว่าไฮเดล นักโทษที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ เอมิลี่พยายามจะชวนเขาคุยหลายอย่าง ว่านายเนี่ยไปทำอะไรผิดมา ตอนถูกแช่แข็งเนี่ยนายเคยฝันบ้างไหม มีอาการข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่า ไฮเดลได้ให้คำตอบเธอ แต่คำตอบนั้นดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ยียวนกวนประสาทมากเหลือเกิน และเขาก็ได้พูดจาคุกคามเธอหลายอย่าง ด้วยความที่เขาถูกแช่แข็งอยู่นานนะนะ ก็ดูเหมือนจะเสี้ยนเอามากๆ อยากจะเสียบเธอซะเหลือเกิน ฮอกที่ทนคำพูดไฮเดลไม่ไหว เขาได้จับไฮเดลกดลงกับโต๊ะ แต่นั่นก็ดูเหมือนจะเป็นแผนของเขาด้วย ไฮเดลได้ถามฮอกว่า รู้ไหมก่อนกูจะถูกจับอ่ะ กูทำอะไรมาก่อน กูล้วงกระเป๋าบนรถเมล์ไง ไฮเดลได้ขโมยปืนที่ฮอกแอบเอาติดมาด้วย ยิงไปที่ผู้คุมและโซ่ที่มัดเขาไว้ จนทำให้เขาหลบหนีออกจากห้องนั้นมาได้ ขณะที่เอมิลี่กำลังจะวิ่งหนีออกมา เขาได้ยิงไปที่ขาของเธอ โชคดีที่ประตูฉุกเฉินทำงานและปิดกั้นทั้งสองคนไว้ทัน เธอได้วิ่งหนีเข้ามาหลบอยู่ในห้องควบคุม และบอกกับพนักงานคนหนึ่งว่าให้ไปซ่อนตัวซะ ไฮเดลที่ได้ไล่ตามมาติดๆ ได้ถามกับพนักงานคนนั้นว่า เธออยู่ไหน พนักงานคนนั้นไม่ได้ตอบอะไร เขาเลยโดนโขกไปที่โต๊ะหนึ่งที จนทำให้ระบบห้องควบคุมถูกเปิดขึ้น ไฮเดลที่มองออกไปจึงได้เห็นว่าพวกพ้องของเขาถูกแช่แข็งอยู่ เขาได้ขู่ให้พนักงานคนนั้นเปิดห้องขังทุกห้อง ความวุ่นวายครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น นักโทษทั้งหมดออกมาจากห้องขังได้ หนึ่งในนั้นมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอเล็กซ์ ซึ่งดูว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดและโหดเหี้ยมเอามากๆ กลับมาที่ห้องควบคุม ไฮเดลได้เจอตัวเอมิลี่ เขาได้จับเธอกดลงกับโต๊ะและพยายามจะข่มขืนเธอ อเล็กซ์ที่ผ่านเข้ามายึดห้องควบคุมทันที ได้เห็นไฮเดลกำลังจับเอมิลี่ จึงได้รีบเข้าไปห้ามและบอกว่าเราน่ะยังต้องใช้ตัวประกันอยู่นะ อย่าเพิ่งรีบทำอะไรโง่ๆสิ ฮอกที่เพิ่งได้สติ เขาได้รีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปหาสกอตที่อยู่บนโลก สกอตได้รีบเข้าไปรายงานท่านประธานาธิบดีทันที และได้เสนอให้ส่งหน่วยรบเข้าไปในยานลำนั้น แฮร์รี่ที่อยู่ในห้องนั้นพอดีก็ได้ยินเข้า เขาเลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าเราสั่งโจมตีเต็มรูปแบบ มันมีความเป็นไปได้สูงที่ลูกท่านจะไม่รอด นอกจากเราจะส่งคนเข้าไปคนเดียวพอ พร้อมคำสั่งเฉพาะกิจ ให้ไปช่วยเอมิลี่ลูกสาวของท่าน แน่นอนครับ หวยมันดันไปออกที่สโนว์ ทีแรกตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากไปช่วยเลยสักนิด เพราะว่ามันไม่ง่าย บุกเข้าไปในยานอวกาศและยังมีนักโทษเสียสติพลุ่งพล่านเนี่ยนะ แฮร์รี่ได้เดินเข้ามาคุยกับเขาทันที เขาเขียนข้อความไว้บนแก้วกาแฟว่าเมสอยู่ที่นั่น มันทำให้สโนว์ตอบตกลงไปในที่สุด เขาและพรรคพวกได้ออกเดินทางไปที่สถานีอวกาศ สกอตก็ได้ให้แผนที่ที่จะพาไปยังยานหลบหนีที่ซ่อนอยู่ใน เอ็ม เอส วัน นั่นคือทางเดียวที่จะหนีออกมาได้ ตัดภาพกลับมาที่ยาน เอ็ม เอส วัน มีนักโทษเสียสติคนหนึ่ง ยืนเกาะกระจกยานอยู่ ในมือของเขานั้นดูเหมือนว่าจะมีมีดอยู่ด้วย อาการของเขานั้นไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ เขาอยากออกจากยานนี้เต็มที่แล้ว อเล็กซ์ที่ได้มาเห็นเข้าพยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้เขาเนี่ยใจเย็นๆลงก่อน ยังไงเราก็รอดกันทั้งหมด แต่นักโทษคนนั้นกลับเข้ามาทำร้ายอเล็กซ์ แต่เขากลับถูกอเล็กซ์หักแขน และแทงเข้าที่กลางหลัง ขณะที่อเล็กซ์เองก็ได้แผลที่มือซ้ายด้วย เขาจึงได้บอกให้พวกนักโทษไปตามหมอมาเย็บแผลฉันทีสิ เอมิลี่ที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ เธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหมอ และได้ถูกพาตัวมาที่ห้องควบคุม เธอไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากจะต้องเย็บแผลให้อเล็กซ์ สโนว์และพรรคพวกของเขาได้เดินทางมาถึงสถานีตำรวจอวกาศ และใช้ที่นั่นเป็นศูนย์สั่งการ สกอตได้มองไปเห็นเครื่องส่งภาพที่เปิดทิ้งไว้จากยาน เอ็ม เอส วัน เขาพยายามชวนอเล็กซ์คุยหลายอย่าง เพื่อที่จะสังเกตการณ์ว่าในยานนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ไม่ทันไรก็ถูกตัดสายทิ้ง สโนว์ได้สังเกตเห็นว่าเอมิลี่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็โดนสกอตพูดขัดขาขึ้นมาว่า ถ้าฉันอยากได้ความเห็นแกเดี๋ยวฉันจะถามเอง พระเอกของเราก็งอนไปซะเลย และดันไปนั่งหลีหญิงแทนที่จะมาช่วยกันทำงาน สุดท้ายสกอตมันก็ต้องขอให้สโนว์ช่วย และได้ถามว่านายสังเกตอะไรได้บ้าง สโนว์ตอบไปแค่ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ และพวกนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเธอคือลูกสาวของประธานาธิบดี นั่นทำให้สกอตงงมากว่าไอ้เจ้าสโนว์เนี่ยมันรู้ได้ยังไง สโนว์เลยพูดซ้ำไปว่า ถ้าพวกมันรู้พวกมันคงบอกไปแล้ว ว่ามีลูกสาวของประธานาธิบดีเป็นตัวประกัน และอีกอย่างนะ เธอกำลังสวมบทบาทเป็นหมออยู่ ไอ้เจ้าสกอตเนี่ยมันก็ไม่ชอบขี้หน้าพระเอกสักเท่าไหร่ มันก็เลยไม่อยากส่งพระเอกไป เขาได้ใช้แผนที่คิดค้นขึ้นมา ส่งคนต่อรองเข้าไปใน เอ็ม เอส วัน โดยให้เข้าไปคุยกับอเล็กว่า ถ้านายเล่นฆ่าตัวประกันซะหมดเนี่ย สื่อเข้ามาเกี่ยว เราก็ไม่ต้องไปไหนกันพอดี เราน่ะให้นักโทษทั้งหมดหนีออกไปไม่ได้หรอก แต่แค่นายกับเพื่อนนักโทษของนายสี่ห้าคนน่ะพอได้ ทำให้มันดูเหมือนเป็นการแหกคุก และแลกกับตัวประกันสักคน ใครก็ได้ จะผู้หญิงหรือคนเจ็บก็ได้ ให้นายเลือกเลย อเล็กซ์ที่ดูเหมือนจะเชื่อใจเขา เลยให้พวกนักโทษไปพาเอมิลี่ที่บาดเจ็บอยู่ เพื่อที่จะปล่อยเธอไป แต่ไอ้เจ้าตัวปัญหาไฮเดลที่อยากจะเสียบเอมิลี่ซะเหลือเกิน มันไม่อยากให้ปล่อยเธอไปง่ายๆ ขนาดอเล็กซ์สั่งแล้วเขาก็ไม่ยอมฟัง ขณะที่เถียงกันอยู่นาน ไฮเดลได้ปิ๊งไอเดียยิงไปที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่ไง ถ้าอยากได้ตัวประกันเจ็บก็จัดให้แล้วไง แฮร์รี่ที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเลยสั่งให้สโนว์ที่แอบมากับยานด้วย แอบกระโดดเข้าไปใน เอ็ม เอส วัน คนเดียว แต่ดันมีนักโทษคนหนึ่งมองไปเห็นสโนว์เขาจึงรีบรายงานมาที่อเล็กซ์ทันทีว่านี่มันคือกับดักมีคนพยายามจะลักลอบเข้ามาอเล็กซ์ที่อุตส่าห์เชื่อใจเขาได้ตัดสินใจยิงไปที่ชายคนนั้นส่วนผู้หญิงคนที่ถูกไฮเดลยิงเธอก็ไม่รอดครับเธอเสียชีวิตลงในที่สุดไม่มีใครได้ออกจากยานลำนี้อเล็กซ์ได้เข้ามาคุยกับไฮเดลและสั่งให้เขาออกตามล่าสโนว์ให้ได้และถ้าทำไม่ได้เนี่ยอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะไฮเดลจึงรีบออกไปตามล่าทันทีทันใดนั้นเองมีนักโทษชายคนหนึ่งถามอเล็กซ์ว่าทำไมเราไม่ฆ่าหมาบ้านี้ซะอเล็กซ์ได้แต่ตอบกลับไปสั้นๆว่าก็มันดันเกิดมาเป็นน้องชายฉันขณะที่อเล็กซ์กำลังสังเกตการอยู่ที่ห้องควบคุมเขาได้เหลือบไปเห็นข่าวของประธานาธิบดี ในข่าวนั้นมีนามสกุลของเอมิลี่อยู่ด้วย มันทำให้อเล็กซ์รู้ทันทีว่าสามารถใช้เอมิลี่เป็นเครื่องต่อรองได้ ตัดภาพมาในลิฟต์ เอมิลี่และฮอคถูกคุมตัวอยู่ ทั้งสองคนได้คิดพยายามจะหลบหนี ระหว่างต่อสู้พวกเขาได้เสียท่าและฮอคกำลังจะถูกยิง ทันใดนั้นเองประตูลิฟต์ก็ได้เปิดขึ้นเฉยเลย คนที่ยืนอยู่หน้าประตูลิฟต์ก็ไม่ใช่ใครสโนว์นั่นเอง เขาได้ต่อยไปที่นักโทษคนนั้น แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้เสียหลักล้มลง เขาถูกนักโทษคนนั้นไล่ยิงและถูกบีบคอไว้ได้ สโนว์ได้ใช้สายที่เอาไว้ระเบิดประตูคล้องคอไปที่นักโทษคนนั้น จนมันระเบิดและทำให้สโนว์นั้นรอดมาได้ เขาค่อยๆลืมตาได้สติขึ้นมา และได้เห็นเอมิลี่เอาถังดับเพลิงฟาดไปที่หัวของเขาแบบงงๆ ฮอคที่กำลังพาเอมิลี่หลบหนีอยู่ เขาได้หลบเข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉิน ฮอคได้ใช้ปืนยิงไปที่แผงควบคุม ทำให้ประตูบานนั้นไม่สามารถเปิดได้และหวังว่าที่นี่จะปลอดภัย สโนว์ที่ได้สติกลับมาอีกครั้งรายงานกับแฮร์รี่ไปว่านางแมวป่านั่นฟาดหัวฉันแล้วหลบหนีเข้าไปในห้องแล้ว แต่เหมือนในห้องนั้นจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว ระดับไนโตรเจนในห้องนั้นเพิ่มสูงขึ้น มันจะทำให้เอมิลี่และฮอคเสียชีวิตลงในที่สุด และสกอตก็ได้ขู่เขาว่า หาทางกลับไปช่วยเธอให้ได้ ไม่งั้นฉันจะเอารถถังมายิงแก สโนว์ไม่ได้สนใจอะไรและคิดว่านั่นเป็นเรื่องล้อเล่นซะด้วยซ้ำ เหตุผลที่เขามาที่นี่คือมาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนของเขาเท่านั้น สโนว์ได้แอบกลับเข้าไปหาข้อมูล และทำให้เขารู้ทันทีว่าเมสอยู่ที่ไหน แฮร์รี่ได้กลับมาย้ำกับสโนว์อีกครั้งว่า เอมิลี่จะตายในอีกห้านาทีแล้วนะ ฉันไม่ได้พูดเล่น อเล็กซ์ที่รู้แล้วว่าเอมิลี่อยู่ในห้อง เขาได้ให้นักโทษพาวิศวกรมาสองคน อเล็กซ์ยิงอีกคนหนึ่งทิ้งทันทีเพื่อเป็นการขู่ว่ากูยิงจริงๆนะ และให้วิศวกรอีกคนเปิดประตูให้ ภายในห้องฉุกเฉิน ฮอคที่เพิ่งรู้ตัวว่าเขากำลังขาดออกซิเจน คำสั่งเสียสุดท้ายของเขาคือแนะนำให้เอมิลี่หมอบลงกับพื้น ข้างล่างมีออกซิเจนอยู่ ค่อยๆหายใจ และเขาก็ได้ยิงตัวตายแบบไม่ลังเล นั่นสามารถต่อชีวิตให้เอมิลี่ได้มากเลยทีเดียว สโนว์ที่บุกมาจากท่อด้านบน เขาได้เข้าไปหาเอมิลี่ได้ก่อนพวกอเล็กซ์ เขาได้ใช้เครื่องช่วยชีวิตที่สกอตให้ติดมาด้วยช่วยเอมิลี่ไว้ทันเวลา และได้พาเธอมุดท่อกลับขึ้นไปด้านบน เหลือทิ้งไว้แค่ระเบิดให้พวกอเล็กซ์ที่เข้ามาที่หลัง ขณะที่สโนว์และเอมิลี่อยู่ในท่อ อเล็กซ์ได้ยินเสียงคุยกัน จึงได้ให้คนมาตัดสัญญาณสื่อสาร ทำให้สโนว์ไม่สามารถติดต่อกับพวกแฮร์รี่ได้ หลังจากนั้นสักพักพวกเขาได้ตกลงมาที่ห้องพยาบาล ทั้งสองคนได้มีเวลาคุยกัน เอมิลี่ได้รู้ทันทีเลยว่าสโนว์เนี่ยถูกพ่อของเขาส่งมาช่วย และแผนการของพ่อเธอนั้นคือช่วยเธอแค่คนเดียวไม่สนใจตัวประกันคนอื่น พอออกมาจากห้องพยาบาลสโนว์ได้ให้ปืน แผนที่และแอปเปิลไว้กับเอมิลี่ และบอกกับเธอว่าหาทางเอาเองนะ พยายามอย่าคุยกับคนแปลกหน้า นั่นทำให้เธองงมากๆ และถามกลับไปว่า พ่อฉันเห็นด้วยกับแผนนี้ไหมสโนว์ก็เลยรีบตอบกลับไปว่าพ่อของเธอน่ะคงอยากเห็นลูกสาวของเขาแกร่งขึ้นแน่นอนมันกวนตีนครับสโนว์เนี่ยมันแค่อยากจะเอาเวลาไปช่วยเพื่อนของเขาก็แค่นั้นเขาได้ละสายตาจากเธอไปแค่แป๊บเดียวเธอก็หลงทางซะแล้วสุดท้ายก็ต้องพาเอมิลี่ไปด้วยนั่นแหละสโนว์ได้พาเอมิลี่เข้าไปในห้องแต่งตัวและขอให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเพื่อที่จะปลอมตัวตอนที่ทั้งคู่อยู่ในห้องเนี่ยเอมิลี่ก็พยายามถามว่าพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าอะไรสโนว์ก็ไม่ยอมบอกความจริงครับเขาบอกแต่นามสกุลของเขาครับว่าคือสโนว์และชื่อของเขาก็คือสโนว์เอมิลี่ได้เหลือบไปเห็นเขากำลังคนอะไรบางอย่างและถามเขาว่านี่มันคืออะไรสโนว์ตอบกลับไปว่ามีน้ำมันเครื่องกาแฟและน้ำจากโถส้วมอีกหยดหนึ่งและตั้งใจจะราดใส่หัวคุณเอมิลี่ไม่ยอมเอาด้วยครับเอาหน่อยน่าสนุกดีออกนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายของสโนว์ก่อนที่จะย้อมสีผมของเอมิลี่พร้อมตัดผมทรงใหม่ให้เธอเสียด้วย หลังจากที่แปลงโฉมเธอเสร็จสโนว์ได้บอกกับเอมิลี่ว่าเอ๊เหมือนจะยังขาดอะไรบางอย่างอยู่นะพูดยังไม่ทันจบเขาได้ต่อยไปที่หน้าเอมิลี่หนึ่งตุบเพื่อที่จะให้ใบหน้าของเธอมีบาดแผลเหมือนนักโทษคนอื่นๆบ้างพวกเขาได้เดินผ่านท่ามกลางนักโทษจนมาถึงนักโทษคนหนึ่งขวางทางเขาอยู่สโนว์ถูกจับได้ว่าเขาเนี่ยปลอมตัวมาเขาเลยใช้หัวโขกนักโทษคนนั้นและรีบวิ่งหนีออกมาทันทีออกมาได้ไม่ไกลครับเขาได้เจอเมสอาการของเมสนั้นดูเหมือนจะแปลกไปเอมิลี่จึงได้บอกผลกระทบกับสโนว์ว่าการถูกแช่แข็งเนี่ยสมองของเขาทนไม่ได้จึงมีอาการแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากคนเอ๋อเลยสโนว์พยายามถามถึงสถานที่ที่เก็บกระเป๋าอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ไม่ได้คำตอบอะไรระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่สโนว์ก็ได้เจอกับอเล็กซ์ที่ออกไล่ล่าเขาอยู่ เอ็ม เอส วัน ที่เสียการควบคุมได้ชนกับสถานีอวกาศอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เมสติดอยู่อีกห้องหนึ่งเศษของดาวเทียมนั้นได้ทำลายห้องนั้นจนเป็นรูความหนาวเย็นได้เข้ามาในห้องจนทำให้เมสค่อยๆแข็งไปก่อนที่เขาจะตายเขาได้พยายามพูดถึงสถานที่ที่ซ่อนกระเป๋าไว้สโนว์ที่กำลังหาของอยู่ไม่ได้ยินสิ่งที่เมสพูดมีแต่เอมิลี่ที่ยืนดูอยู่นั้นได้ยินสิ่งที่เขาพูดจนเมสแข็งตายไปในที่สุดทั้งคู่นั่งทำใจจากการจากไปของเมสกันอยู่สักพักจนกระทั่งทั้งคู่เดินมาถึงยานที่เอาไว้ใช้หลบหนีฉุกเฉินและเป็นอีกครั้งที่สโนว์โดนหลอกใช้ยานนั้นไปได้แค่คนเดียวเขาจึงหลอกเอมิลี่ว่าเธอน่ะไปก่อนเลยมันมีอีกลำเดี๋ยวฉันตามไปคำพูดสุดท้ายของสโนว์ที่พูดไว้กับเอมิลี่คือเดี๋ยวถ้าเจอกันที่โลกจะพาไปเลี้ยงไอติมนะและยานฉุกเฉินก็ได้ถูกปล่อยออกไปสโนว์ที่ถอดใจแล้วเพราะเขาไม่ได้เบาะแสอะไรมาจากเมสเลยกำลังนั่งมองไปที่โลกทันใดนั้นเองเอมิลี่ได้กลับมาหาเขาเธอได้แอบออกมาจากยานหลบหนีลำนั้นแล้วพูดขึ้นมาว่าเมสน่ะบอกที่อยู่กระเป๋าฉันแล้วนะนั่นทำให้สโนว์ต้องหาทางรอดไปจากที่นี่ให้ได้อีกครั้งขณะที่ทั้งคู่กำลังวิ่งวนอยู่ในยานไฮเดลที่ถูกทิ้งให้เฝ้าตัวประกันอยู่ได้ฉายภาพของตัวเองออกไปทั่วยานและบอกให้เอมิลี่เนี่ยบอกที่อยู่ของเธอมาซะดีๆฉันจะไปรับถ้าไม่ยอมบอกดีๆเนี่ยฉันจะฆ่าตัวประกันทีละคนด้วยความรักเพื่อนมนุษย์ของเธอเธอจึงบอกที่อยู่ของเธอไปทั้งๆที่สโนว์ก็พยายามห้ามไว้แล้วไฮเดลไม่ได้รักษาสัญญาครับ มันเกิดบ้าไล่ยิงตัวประกันซะตายหมดห้องเลยครับ ทั้งคู่หนีมาติดอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง และได้เจอกับอเล็กซ์ พวกเขาต่อสู้กันอยู่สักพักหนึ่งจนทำให้สโนว์ถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอก และทำให้เขาร่วงลงไปในช่องลิฟต์จนหมดสติไป อเล็กซ์ได้จับตัวเอมิลี่กลับมาที่ห้องควบคุม และได้เห็นตัวประกันทั้งหมดเนี่ยนอนตายหมดเลย เขารู้เลยทันทีว่านั่นเป็นฝีมือของไฮเดลน้องชายของเขา เขาพูดกับไฮเดลว่า รู้ไหมแกทำบ้าอะไรลงไป และต่อยไปที่หน้าเขาหนึ่งที อเล็กซ์ได้สั่งให้เปิดระบบสื่อสารซะ นั่นทำให้แฮร์รี่ติดต่อกับสโนว์ได้อีกครั้ง และพยายามปลุกสโนว์จากอาการสลบ ในห้องควบคุมอเล็กซ์ได้ให้เครื่องมือสื่อสารกับเอมิลี่เพื่อที่จะให้เธอโทรหาพ่อของเธอ และปล่อยพวกเขาไปซะ เอมิลี่ได้โทรไปหาพ่อของเธอ ทุกคนในสถานีตำรวจอวกาศได้ยินเอมิลี่พูดขึ้นว่า ทุกคนตายหมดแล้ว ถล่มพวกชั้นต่ำนี่ให้สิ้นซาก ก่อนที่สายจะตัดไปมีเสียงเธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงด้วย สกอตเห็นเหตุการณ์แบบนั้นแล้วจึงได้เดินเข้าไปหาท่านประธานาธิบดี และขอคำสั่งอนุมัติโจมตี เอ็ม เอส วัน แต่ประธานาธิบดียังหัวแข็งอยู่ เขาเป็นห่วงลูกสาวของเขา สกอตเลยใช้กฎหมายปลดประธานาธิบดี ด้วยข้อหาที่ว่าเขาเห็นเรื่องส่วนตัวสำคัญกว่า และดูเหมือนว่านั่นจะเป็นแผนที่เขาเตรียมไว้แล้วด้วย สกอตก็ได้สั่งโจมตี เอ็ม เอส วัน เต็มรูปแบบทันที กลับมาที่ เอ็ม เอส วัน อเล็กและน้องของเขากำลังทะเลาะกันอยู่ น้องของเขาเนี่ยอยากจะเสียบเอมิลี่จะแย่อยู่แล้ว แต่เขาก็ถูกห้ามไว้ทุกครั้ง จนครั้งนี้น้องเขาทนไม่ได้ ไฮเดลได้ลงมือแทงอเล็กซ์ที่ลำตัวจนเขาเสียชีวิตลง ในเมื่อไม่มีใครห้ามเขาไว้แล้ว ความอยากที่จะเสียบเอมิลี่ที่มีตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยก็ได้ถูกปลดปล่อย เขาได้ไล่ทำร้ายเธอจนถูกเธอใช้ไฟเผา มันทำให้เขาโมโหเอามากๆเลยคิดจะฆ่าเธอซะเลย โชคดีที่สโนว์มาช่วยไว้ได้ทัน และต่อยหน้าไฮเดลจนหมดสติไป ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหลบหนีสโนว์ได้เหลือบไปเห็นชุดที่เอาไว้สำหรับกระโดดจากอวกาศ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ กระโดดจากอวกาศ ทั้งคู่เหลือเวลาไม่มาก จึงตัดสินใจกระโดดออกมา เอมิลี่ถูกเศษเหล็กจากแรงระเบิด กระแทกเข้าที่หัว จนทำให้เธอหมดสติไป สโนว์ได้เข้าไปช่วยดึงร่มให้เธอ ทำให้เธอนั้นรอดมาได้ ทั้งคู่ลงสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัย แต่สโนว์เนี่ยมันยังมีคดีค้างไว้อยู่ เขาเลยถูกจับไปขังไว้ในเรือนจำ เอมิลี่ที่ได้สติตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เขาได้รีบออกตามหากระเป๋าของสโนว์ และหนังก็ได้เฉลยความจริง ภายในห้องที่เกิดเหตุนั้น ภาพที่สกอตเห็นมันเป็นภาพที่สะท้อนจากกระจก สโนว์ไม่ได้ฆ่าแฟรงค์ แต่เป็นฝีมือของชายลึกลับอีกคนต่างหาก เอมิลี่ได้ถือกระเป๋าไปหาพ่อของเธอ และพูดขึ้นมาว่า เรามีเรื่องต้องสะสาง ตัดภาพมาที่เรือนจำ แฮร์รี่ได้เข้าไปเยี่ยมสโนว์ แฮร์รี่ได้ถามกับสโนว์ว่า เป็นยังไงบ้างของที่นายกำลังตามหาอยู่น่ะ สโนว์ได้ตอบกลับไปว่าเขาได้มันมาแล้ว นั่นทำให้แฮร์รี่อึ้งเอามากๆ เขาได้ถามแฮร์รี่ว่านายอยากดูด้วยไหมล่ะ แฮร์รี่ได้ตอบตกลงด้วยสีหน้าดีใจเอามากๆ กระเป๋านั้นวางอยู่หน้าแฮร์รี่ เขาไม่ได้ลังเลที่จะเปิดมัน พอเปิดมาในกระเป๋านั้นกลับไม่มีอะไรเลย แฮร์รี่ได้ถามสโนว์ว่านี่มันอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ สโนว์ได้ตอบกลับแฮร์รี่ว่า ฉันสิที่ไม่เข้าใจ นายรู้รหัสเปิดมันได้ยังไง ความจริงได้ถูกเปิดเผยครับ แฟรงค์ไม่ได้เอาข้อมูลไปขาย แต่กลับเอาคืนมาจากคนที่เอาไปต่างหาก ซึ่งคนที่เอาไปขายเนี่ย ก็น่าจะเป็นแฮร์รี่ที่รู้รหัสนะครับ แฮร์รี่พยายามขู่สโนว์ทุกวิถีทางว่าพวกเขาต้องการคนเก่งฉลาดฉลาดอย่างฉัน พวกเขาไม่เชื่อคำพูดของซากดึกดำบรรพ์อย่างแกหรอก สโนว์ได้ใช้ไฟแช็กที่จุดทิ้งไว้จี้ไปที่หน้าของแฮร์รี่ และพูดขึ้นมาว่านี่คือของฝากจากแฟรงค์นะ ทันใดนั้นสกอตเองก็ได้มาลากตัวแฮร์รี่ออกไป แล้วพูดกับสโนว์ว่านายทำได้ดีมาก สโนว์ได้เดินออกมาจากเรือนจำ เขากำลังจะสูบบุหรี่เหมือนทุกที แต่ไฟแช็กนั้นดูเหมือนจะจุดไม่ติด เขาเลยแกะดูข้างในและพบกับ micro เอส ดี card ที่แฟรงค์ซ่อนไว้ คำพูดสุดท้ายของแฟรงค์ที่สโนว์นึกออกคือ เก็บมันไว้อย่าให้พวกมันได้ไป เขาจึงรู้ทันทีว่านี่ต่างหากคือสิ่งที่แฟรงค์เก็บไว้ เงยหน้าขึ้นมาสโนว์ก็ได้เจอกับเอมิลี่อีกครั้ง เอมิลี่เนี่ยได้เข้าไปสืบข้อมูลของสโนว์มา และได้รู้ว่าชื่อจริงของสโนว์คือแมเรียนสโนว์มันเป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่สโนว์ไม่ได้บอกชื่อจริงกับเอมิลี่ตั้งแต่อยู่บนยาน คือไอชื่อแมเรียนเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นชื่อที่ดูตุ๊ดๆหน่อย ถ้าเป็นที่บ้านเราก็ประมาณว่าเด็กผู้ชายที่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่าสมศรีอะไรประมาณนั้น ฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้เนี่ยสโนว์ก็ได้รับสัญญาที่ให้ไว้กับเอมิลี่พาเธอไปกินไอติมจนได้ และหนังเรื่องนี้ก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับ Lockout ปี สองพันสิบสอง เป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟที่ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดหนึ่ง คะแนน ผมขอบอกก่อนเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินเรื่องไวมากๆ ความยาวของหนังเนี่ยมีแค่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีกว่าๆเอง เนื้อหาของหนังเรื่องนี้เนี่ยคาแรคเตอร์แต่ละตัวมันติดตลกซะด้วย การทำสปอยในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆ ผมพยายามเต็มที่แล้ว ผมพยายามไม่ตัดบางช่วงบางตอนทิ้ง คลิปมันถึงได้ยาวขนาดนี้ไง และอยากให้คนดูเนี่ยรับรู้ถึงคาแรคเตอร์ของตัวนั้นๆได้ดีมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างเนี่ยตอนผมดูผมดูเป็นพากย์ไทย ไม่ได้ดูซับ ผลงานการพากย์เสียงของพันธมิตรเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ มุกตลกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ยังเก็บเอามาเพื่อที่จะคงคาแรคเตอร์ของคนคนนั้นไว้ จนเราเนี่ยไม่สามารถรู้เลยว่าอันไหนมุก original อันไหนมุกที่ make ขึ้นมาใหม่ อย่างเรื่องไอติมที่สัญญากันอะผมไม่ได้แปลงให้มันสองแง่มสองง่ามนะ ทีมงานเขาพากย์มาแบบนั้นจริงๆ โดยรวมก็สนุกดีครับ ถึงฉากโดดร่มจากนอกโลกมันจะโหดเกินไปหน่อย แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับ เนื้อหาหนังเรื่องนี้มันปี สองพันเจ็ดสิบเก้า มันอาจจะมีชุดเชี่ยอะไรที่มันกันความร้อนได้ขนาดนั้นก็ได้ อ่า อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ อันนี้สอนให้เรารู้ว่าในปี สองพันเจ็ดสิบเก้า เราก็ยังใช้ Micro เอส ดี card กันอยู่ แบบเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้กันยาวๆ อันนี้ผมประชดนะครับ แล้วมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ ผมหมีสรุปให้นะ